ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Sphere สถานที่ที่พลัง และประสิทธิภาพมาบรรจบกัน และเป็นช่องที่เราจะพาคุณไปรู้จักกับยานยนต์ ที่กำลังเปลี่ยนอนาคตของวงการรถยนต์ทุกสัปดาห์เรานำเสนอสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุด และวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับกระบะที่แข็งแกร่งล้ำสมัย และดุดันกว่าเดิมนี่คือ Isuzu D-Max รุ่นปี 2026 กระบะที่ถูกสร้างมาเพื่อทุกเส้นทางและทุกความท้าทายอย่างแท้จริง ถ้าคุณรู้จัก D-Max มาก่อน คุณจะรู้ว่าโมเดลนี้ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและความไว้วางใจได้แต่ในรุ่นปี 2026 ทุกอย่างถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นตั้งแต่แรกที่คุณเห็นสิ่งที่ดึงดูดสายตามากที่สุดคือดีไซน์ใหม่ ที่เฉียบคมขึ้นด้านหน้ามีกรอบกระจังดีไซน์ใหม่ ที่ดุดันกว่าเดิมพร้อมไฟหน้าเลดแบบเรียวที่ให้ความรู้สึกมั่นคง และทรงพลังเส้นสายตัวรถคมชัดขึ้น ช่วงล้อกว้างขึ้น และภาพรวมมีความบึกบึนโดดเด่นกว่ารุ่นก่อนเรียกได้ว่านี่ไม่ใช่แค่การปรับโฉมแต่เป็นวิวัฒนาการใหม่ของ D-Max มาดูสมรรถนะกันบ้าง เพราะนั่นคือหัวใจสำคัญของ Isuzu D-Max เสมอมารุ่นปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตรเทอร์โบที่ปรับจูนใหม่ ให้พลังและแรงบิดที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นการเร่งช่วงล่างบรรทุกหนักหรือเส้นทางทุรกันดารเครื่องยนต์นี้ตอบโจทย์ทั้งหมดได้อย่างมั่นใจสำหรับ บอกคนที่เน้นความประหยัด Isuzu ยังมีทางเลือกเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตรที่ปรับให้ทำงานเงียบนุ่ม และประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นหนึ่งในจุดที่พัฒนาขึ้นมากที่สุดคือระบบช่วงล่างใหม่ การควบคุมดีขึ้น การทรงตัวมั่นคงกว่าเดิม และตัวแชสซีแข็งแกร่งขึ้นทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองทางไกล หรือถนนขรุขระรู้สึกนุ่ม และมั่นคงกว่าเดิมคนรักออฟโรดน่าจะถูกใจ เพราะมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบปรับปรุงล็อกเฟืองท้ายโหมดควบคุมตามสภาพถนน และความสามารถลุยน้ำที่ดีขึ้นเรียกได้ว่าอยากพาไปที่ไหนก็พร้อมพาไปได้ทุกที่ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการอัปเกรด ไม่แพ้ภายนอกเมื่อเปิดประตูเข้ามาคุณจะเจอกับห้องโดยสารดีไซน์ใหม่ ที่ผสมผสานเทคโนโลยีกับความสะดวกสบายอย่างลงตัวหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ขึ้นรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดอ่านง่ายขึ้น และใช้วัสดุนุ่มสัมผัส ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมเบาะนั่งออกแบบใหม่ ให้นั่งสบายในทุกทริป และที่สำคัญ Isuzu เพิ่มฉนวนกันเสียงทำให้ภายในเงียบและนุ่มนวลกว่าเดิมอย่างชัดเจน เรื่องความปลอดภัย ก็จัดเต็มด้วยระบบ Isuzu Advanced Driver Assist System หรือ ADAS ที่รวมฟีเจอร์สำคัญไว้ครบทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเตือนรถตัดหลังระบบเตือนผู้ขับล้า และระบบอ่านป้ายจราจรทุกอย่างทำงานร่วมกันเพื่อให้คุณและครอบครัวปลอดภัยตลอดการเดินทางด้านการบรรทุกรุ่นนี้ก็ยังคงความสามารถไว้ครบถ้วนกระบะท้อ ไฮแข็งแรงขึ้นรองรับน้ำหนักได้ดี และมีจุดยึดสัมภาระที่จัดวางให้ใช้งานง่ายขึ้นไม่ว่าคุณจะใช้ทำงานออกทริป หรือใช้ในชีวิตประจำวันมันตอบโจทย์ทุกด้านได้ดีมาก ด้านความประหยัดน้ำมัน ก็มีพัฒนาการเช่นกันด้วยเครื่องยนต์ปรับจูนใหม่ การออกแบบตัวรถ ให้ลู่ลมขึ้นและอัตราทดเกียร์ที่เหมาะสมทำให้ประหยัดขึ้นโดยไม่เสียพลังในการขับขี่แล้ว 2026 Isuzu D-Max เหมาะกับใคร คำตอบง่ายมาก เหมาะกับทุกคนสำหรับครอบครัวมันให้ความปลอดภัย และความสะดวกสบายสำหรับสายลุยมันให้ความแกร่ง และความมั่นใจสำหรับคนทำงานมันให้ความทนทานและกำลังลากระดับยอดเยี่ยม และสำหรับผู้ใช้ทั่วไป มันให้ความประหยัดเทคโนโลยีและดีไซน์ที่ลงตัวทอท้ายที่สุด D-Max ปี 2026 คือการพิสูจน์ว่าทำไม Isuzu ยังคงเป็นหนึ่งในแบรนด์กระบะที่คนเชื่อถือมากที่สุด มันต่อยอดความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิม พร้อมก้าวไปสู่อนาคตด้วยเทคโนโลยี และดีไซน์ใหม่ หมดจดไม่ว่าคุณต้องการรถไว้ทำงานผจญภัย หรือใช้ในชีวิตประจำวันคันนี้พร้อมตอบสนองทุกความต้องการอย่างแท้จริงขอบคุณที่รับชม Auto Sphere ถ้าคุณชอบรีวิว 2026 Isuzu D-Max อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และคอมเมนต์บอกรถที่อยากให้เรานำมารีวิวในครั้งต่อไปเจอกันใหม่เร็วๆนี้กับรถรุ่นใหม่ ที่น่าตื่นเต้นอีกมากมาย